สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ดอกบัวสร้อยศิลานะคะ สวยๆเลยนะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะสองสี สีละแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรนะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะจับมานะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ เอาออกค่ะ ลบเส้นที่สามขึ้นมา นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไป แบบนี้นะ นะคะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะเราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามไป นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ พาดข้ามสี่เส้นไปนะ จับพาดข้ามสี่เส้นค่ะ พาดข้ามสี่เส้นไป พาดข้ามสี่เส้น นี่ค่ะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนี้นะคะ เส้นนี้ค่ะ พาดมานะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สี่นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ค่อยๆดึงไล่มาทีละเส้นนะคะ ดึงไล่ทีละเส้นมาแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้นะคะ ในขั้นตอนนี้นะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม นี้นะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นมานะคะ พับมาด้านหลังนะ แล้วก็พับกลับไปด้านนี้นะ สอดรูถัดมานี่ค่ะ ลอดสี่เส้นไป นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ ไปแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้นะคะ สอดลอดสามเส้นไปค่ะ นะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบ เซนติเมตรค่ะ สองสี สีละแปดเส้นนะคะ นี่ค่ะ เอาสีขาวไว้ด้านล่างนะคะ สีชมพูไว้ด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันนะคะ สอดลอดสามเส้นไปนะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะ นี่นะคะ ไปแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นมาค่ะ พับมาด้านหลังนะคะ แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่ง สอดลงไปค่ะ นี่ค่ะ นะคะ แบบนี้นะคะ เราได้แบบนี้นะ แล้วก็จับริบบิ้นนะคะ สีชมพูนะ พับมาด้านหลังแบบนี้ ปิดมาแบบนี้ค่ะ วนมาด้านนี้นะคะ พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ ข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะ มาสอดรูนี้ นะคะ นะคะ ได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็ตัดปลายริบบิ้นนะคะ ปลายริบบิ้นเราไม่เสมอกันนะ ตัดปลายริบบิ้นให้เสมอกันก่อนนะคะ จับริบบิ้นนะคะ พับขึ้นด้านบนค่ะ พับลงมาด้านล่างค่ะ ข้ามหนึ่งเส้นนี้มาสอดรูนี้ค่ะ นะคะ ดึงมาแบบนี้นะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะ เราก็พับสอดกลับขึ้นด้านบนอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ จับริบบิ้นมานะคะ พับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไป นะคะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวสร้อยศิลานะคะ สวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ